สวัสดีค่ะ เอ่อฝึกโยคะมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็แรก ๆ เลยไม่อินเลย เพราะคิดว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าสนุก แล้วก็เป็นคนไม่ออกกำลังกายใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องมาฝึกเนี่ย เพราะว่าช่วงนั้นมีปัญหาเรื่องปวดข้อ หัวเข่า ปวดหลัง แล้วก็ปวดหัวไมเกรน แล้วก็อ้วน แล้วก็มีน้องที่ออฟฟิศชวนมา ครั้งแรกที่มาก็เจอมาสเตอร์ชยาง เธอก็เห็นแล้วคงแบบ ไม่เป็นไรสักอย่าง เธอก็จัดท่าว่าต้องฝึกการหายใจในคลาส สอนการหายใจ สอนจัดท่าต่างๆ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า อุ๊ย มันก็โอเคนะ ก็ฝึกมาเรื่อยๆ ก็หลังจากนั้นมีโอกาสเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เจอกันนานมาก เขาก็ถามว่าไปทำอะไรมา หน้าตาแบบสดใสขึ้น แล้วก็ผอมลง เราก็เลยมานึก เออ จริงนะ รู้สึกว่าเรารู้สึกสดชื่นขึ้น แล้วก็ที่ดีใจที่สุดก็คือว่าไม่ได้กินยาไมเกรนเลย เพราะว่ายายังเต็มแผงอยู่ทั้ง สิบ เม็ด ก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละ มันใช่แล้วล่ะสำหรับเรา ก็ ฝึกมาเรื่อยๆค่ะ ก็รู้สึกว่าใครที่ยังลังเลอยู่ชวนมานะคะ มันดีจริงๆค่ะ แล้วก็อาการปวดเข่าก็หายดีขึ้นเยอะเลย